สวัสดีค่ะ วันนี้ NSB นะคะ ก็จะมาแนะนำโต๊ะทำงานเหล็กหน้าไม้กันค่ะ เป็นรุ่น Attovy ค่ะ มาดูกันค่ะว่าฟังก์ชันของเขาจะมีอะไรบ้าง เจ้าโต๊ะตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับสำนักงานหรือการนั่งทำงานที่บ้านค่ะ ซึ่งโต๊ะทำงานเหล็กหน้าไม้รุ่นนี้นะคะ เขาจะมีรางคีย์บอร์ดมาให้เลยค่ะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม รางคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะคะ เขาจะสามารถวางคีย์บอร์ดได้ 1 ชิ้น แล้วก็ปากกา 2 ช่องเลยค่ะ ตัวรางนะคะ เขาจะมีความลื่นไหล smooth มากเลยค่ะ ไม่ฝืดเลย โต๊ะทำงานรุ่นนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับตู้ลิ้นชักค่ะสำหรับเก็บเอกสารสำคัญต่างๆ เขานะคะจะมี 2 ลิ้นชักเล็กแล้วก็ 1 ลิ้นชักใหญ่ค่ะ ระบบการล็อกของเขานะคะ จะเป็นแบบล็อกพร้อมกันทั้ง 3 ลิ้นชักเลยค่ะ สามารถเก็บเอกสารต่างๆได้เลย ตู้นี้นะคะ เขาจะมีกุญแจล็อกมาให้ 1 ดอก แล้วก็กุญแจสำรองอีก 1 ดอกค่ะ โครงสร้างของโต๊ะทำงานรุ่นนี้นะคะ เขาจะทำจากเหล็กมีความหนา 0.6 มิลลิเมตรเลยค่ะ ซึ่งจะมีความหนาที่ไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไป เหมาะสำหรับนั่งทำงานมากๆ ถึงแม้โครงสร้างค่ะนะคะ จะทำจากเหล็กค่ะ แต่ว่าเขาถูกออกแบบมาให้เป็นมุมมนค่ะ ซึ่งไม่อันตรายต่อผู้นั่งแน่นอน หน้าท็อปโต๊ะรุ่นนี้นะคะ จะทำจากไม้ MDF แล้วก็ปิดผิวด้วยลามิเนตค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของไม้ MDF หรือ Medium Density Fiber Board นะคะ
เรียกว่าแผ่นใยไม้อัดที่มีความหนาแน่นปานกลาง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ประเภท composite panel composite นะคะจะมีความแข็งแรงและทนทานกับทุกสภาวะอากาศ โดยที่ไม้ MDF นะคะจะได้มีการนำเส้นใยของไม้หรือวัตถุดิบที่นิยมใช้กันคือยูคาลิปตัส ยางพารา และได้นำมาผสมกับกาวสังเคราะห์ค่ะ แล้วทำการอัดเป็นแผ่นโดยกรรมวิธีแห้ง คืออัดด้วยความร้อน dry process เพื่อให้เกิดความยืดเหนียวระหว่างเส้นใยจนเป็นเนื้อเดียวกัน โดยมีกาวเป็นตัวช่วยประสาน จะทำให้มีความหนาแน่นสูง และเรียบสม่ำเสมอตลอดแผ่น งานที่ออกมาจึงดูเรียบร้อยไม่เป็นขุย
รุ่นนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับบังตาเหล็กค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของบังตานะคะ เขาจะใช้สำหรับกันโป๊ค่ะ เวลานั่งทำงานเราอาจจะใส่กระโปรงสั้นหรือกางเกงขาสั้นค่ะ เขาก็จะมาพร้อมกับช่องรูร้อยสายไฟด้วยค่ะ คุณสมบัติของช่องรูร้อยสายไฟนะคะ เขาจะใช้สำหรับเก็บสายไฟต่างๆ ให้เป็นระเบียบมากขึ้น ซึ่งเรานะคะไม่ต้องเจาะหน้าท็อปเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าเขาเจาะมาให้แล้วพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจโต๊ะทำงานเด็กรุ่น Attovy รุ่นนี้นะคะ สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นมาด้านหน้านี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย